สวัสดีนะครับ ในวิดีโอฉบับนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสาธิตการใช้งาน Angular Momentum Theorem นะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเล่าถึงการเอาตัว ตัวสมการที่ว่าไปใช้งานนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำให้รู้จักปั๊มประเภทหนึ่งก่อนนะครับ ปั๊มประเภทนี้นี่มีชื่อเรียกว่า centrifugal pump นะครับ centrifugal pump นะครับ centrifugal pump นี่นี่เป็นปั๊มประเภทหนึ่งที่เป็นที่นิยมใช้นะครับ ก็เราเราจะได้เรียนโดยละเอียดเรื่องนี้นะครับ ในบทท้ายๆของวิชานี้ที่ชื่อ Turbo Machinery นะครับ รวมทั้งเรื่อง Impeller เอ่อโทษทีรวมทั้งเรื่อง Pelton Turbine ก็จะอยู่ในเรื่องนี้ด้วย ที่ผมได้เล่าให้ฟังที่น้ำฉีดแล้วก็หมุนนั่นนะครับ แต่ในตอนนี้นี่ขออนุญาต แนะนำเพียงคร่าวๆไปก่อนนะครับว่าเวลาที่ปั๊มจะทำงานนี่คือตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มก็จะมีมอเตอร์คอยขับนะครับขับแกนแล้วก็ทำให้ตัวข้างในนี้ซึ่งมีใบพัดหมุนนะครับ น้ำจะเข้ามาทางช่องนี้นะครับน้ำจะเข้ามาในช่องนี้ ถูกใบพัดข้างในตีปั่นเหวี่ยงแล้วสุดท้ายน้ำก็ออกไปนะครับ ถ้า ถ้าดูเป็นรูปนะครับ ก็คล้ายๆคล้ายๆภาพนี้นะครับ คล้ายๆภาพนี้ว่ามี มี มอเตอร์ขับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หมุนเพลา เพลาปุ๊บก็มีจานติดอยู่กับเพลานะครับ คือเพลามันหมุนไปตัวจานก็หมุนตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าถูกมอเตอร์ขับ ถ้ามองดูก็เป็นรูปนี้นะครับ นี่คือตัวมอเตอร์ที่ว่ามีเพลายื่นมาตรงกลางนะครับ แล้ว ภายในนี้ก็มีจานจานที่ใช้ในการหมุนนะครับ ซึ่งมีใบพัดติดอยู่บนจาน ตัวเพลาหมุน ตัวจานก็หมุนไปด้วยอันถ้าดูตามรูปนี้ก็คือ พอเพลาหมุน จานหมุน น้ำถูกดูดเข้ามา suction คือการดูด เสร็จแล้วน้ำก็ถูกปั่นเหวี่ยงอยู่ภายในนี้ วิ่งอยู่ภายในนี้แล้วก็พุ่งออกไป นะครับ ถ้า ถ้าดูเป็นรูปนะครับ ถ้าดูเป็นรูปก็ประมาณว่า เเหมือนกันกับว่า เมื่อกี้ผมเห็นรูปหนึ่งที่ดูดี คล้ายๆอย่างนี้นะครับ น้ำถูกดูดขึ้นมาถูกปั่นเหวี่ยงอยู่ภายในนี้นะครับ แล้วก็ถูกส่งออกไป นี่นะครับ ตัวเพลาที่ว่าต่อมามาหาจาน จานนี่คือสีส้มๆนี้นะครับ อันนี้ผมกำลังหารูปจานให้ดูนะครับ จาน จานมีหลายแบบครับ อย่างอันนี้ก็เป็นใบพัดประเภทหนึ่งนะครับ เป็นใบพัดประเภทหนึ่งที่ต่ออยู่กับตัวเพลา ตัวจานนะครับ นี่ครับ อ่า อย่างแบบนี้เพลาต่อมา นี่คือจานที่ว่านะครับ น้ำถูกดึงเข้ามาในนี้ ถูกจานตี แล้วก็ส่งแล้วสุดท้ายก็ออกไปตามทางนี้ นะครับ ตัวจานที่ว่านี้นะครับ ภาพจานก็จะมีลักษณะเป็นอย่างเช่นพวกนี้นี่ครับนี่คือลักษณะของจานที่ว่า นี่คือตัวจานที่ว่านะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า impeller นะครับผม search ด้วยคำว่า centrifugal pump impeller impeller ก็คือจานนี้นะครับที่ใช้ตีน้ำนะครับก็ออกแบบมาหลากหลายรูปแบบเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันในบทที่ชื่อว่า Turbo Machinery ตอนนี้เรามาดูเนื้อหาเราก่อนนะครับก็ โจทย์กำหนดว่ามี fluid ก็คือน้ำวิ่งเข้ามาตามช่องทางนี้ของปั๊มนะครับแล้วก็เนื่องจากการหมุนนะครับเนื่องจากการหมุนภาพนี้คือภาพอาจจะมองว่าเป็นภาพด้านหน้าอันนี้เป็นภาพด้านข้างแต่ดูแล้วงงจริงๆแล้วอันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าอันนี้เป็นด้าน left นะครับ left side นะครับ left side ปกติตอนเราเรียนกราฟิกหนึ่งจะเป็น front แล้วก็มี right side นะครับอันนี้ผมขอเรียกว่าอันนี้เป็น front อันนี้เป็น left side ก็ได้นะครับน้ำเข้ามานะครับหมุนอยู่บนจานแล้วสุดท้ายก็ถูก blade คือตัวใบนี่ตีปั่นเหวี่ยงให้หลุดเข้าไปนะครับเขาเขาเอาให้ง่ายเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าน้ำนี่เข้าไปตรง blade ตรงนี้นะครับด้วยความเร็ว วี หนึ่ง ซึ่งสามารถแตกออกได้เป็น วี เอ็น หนึ่ง กับ วี ที หนึ่ง วี ที หนึ่ง ก็คือ component ความเร็วที่สัมผัสไปกับตัว ตัว blade ตรงนี้แล้ว วี เอ็น หนึ่ง ก็คือ normal คือตั้งฉากก็วิ่งเข้าไป แล้วตรงที่ออกจาก blade ก็มี วี ที สอง กับ วี เอ็น สอง นะครับจานกำลังหมุนด้วย ความเร็วเชิงมุมโอเมก้านะครับ coordinate r นะครับ r เล็กนี่นะครับจุด O เป็นจุดหมุน coordinate r วิวัดจากจุด O ออกไปเรื่อยๆนะครับ radius ที่วัดจนถึง blade ตัวชั้นในคือ อาร์ หนึ่ง radius ที่วัดถึงตัว ชั้นนอกนี่คือ อาร์ สอง นะครับ coordinate ที่วิ่งตามตั้งฉากกับจานคือ coordinate z นะครับซึ่ง unit vector ก็คือ k นะครับตัว blade ให้มีความกว้างเท่ากับ b boy ตัวเล็กนะครับ b boy ตัวเล็กนักศึกษาสามารถหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรูปรายละเอียดได้นะครับโจทย์กำหนดว่าอย่างนี้นะครับโจทย์กำหนดว่า ตัว สมมุติว่านะครับกำหนดให้ความเร็วของ fluid เปลี่ยนจาก วี หนึ่ง ไปเป็น วี สอง แล้วก็ความดันเปลี่ยนจาก พี หนึ่ง ไปเป็น พี สอง เพราะฉะนั้นคำว่า วี เอ็น หนึ่ง กับ วี ที หนึ่ง ก็คือ component ที่แตกออกของ วี หนึ่ง นะครับทำนองเดียวกัน วี เอ็น สอง กับ วี ที สอง คือ component ที่แตกออกของ วี สอง จุดข้างในนี้มีความดัน พี หนึ่ง ข้างนอกมีความดัน พี สอง นะครับ โจทย์บอกว่าจงหานะครับความสัมพันธ์จงหามาว่า ที ศูนย์ ที ศูนย์ ก็คือ torque นะครับ torque ที่จะต้องใช้นะครับเพื่อที่จะทำให้ตัว blade ตัวนี้นี่มันสามารถรักษา flow ที่ไหลผ่านมันไปได้ นะครับจงหา torque ที่ว่านี้ แล้วก็จงหา power ที่จะต้องจ่ายให้กับปั๊มถ้าเวลาหา power นั้นให้ใช้โอเมก้าคูณกับ torque นะครับแล้วจะมาเป็น power หวังว่าเราคุ้นๆเราต้องเคยได้เรียนมาบ้างนะครับแต่ถึงไม่เคยได้เรียนก็เอาเป็นว่าครั้งแรกนี่แหละนะครับก็คือ Torque คูณกับความเร็วเชิงมุมนะครับ เราจะได้ออกมาเป็น power นะครับ ถามหา torque ที่จะทำให้การไหลนี้เป็นจริง แล้วก็เมื่อรู้ torque แล้วก็ถามหา power ที่มอเตอร์ต้องใช้เพื่อที่จะหมุนปั๊มได้ ผมบอกว่าตัวปั๊มหมุนได้ตัวจานหมุนได้นะครับ ไม่ใช่ปั๊มหมุนจานหมุนจานของปั๊มหมุนได้เพราะมีมอเตอร์คอยขับจึงต้องรู้ P ในที่นี้กำหนดให้ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร อาร์ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ศูนย์จุดสอง เมตร ศูนย์จุดห้า เมตร กำหนดให้ B นะครับก็คืออความกว้างของ blade นี่นี่ มีค่าเท่ากับ สิบห้า เมตรนะครับกำหนดให้ปั๊มกำลังหมุนด้วย หกร้อย R per minute นะครับ แล้วก็ flow rate คือ สองจุดห้า ลูกบาศก์เมตร per sec density ของน้ำคือ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ถามว่า torque ที่จะทำให้การไหลยังเป็นจริงอยู่ได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เมื่อกี้ เราบอกว่าตัว power นี่ เท่ากับ torque คูณกับโอเมก้า นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือโอเมก้านี่ หน่วยของมันนะครับ จะเป็น radian per sec เมื่อใช้ในระบบ เอส ไอ นะครับ ส่วน หกร้อย R per minute นี่นี่ นะครับ หกร้อย R per minute ไม่ใช่โอเมก้าเรามักจะเรียกตัวนี้นะครับในหลาย ๆ โอกาสนะครับ เรามักจะเรียกว่าตัวตัวโอเมก้าเนี่ยเราเรียกว่าความเร็วเชิงมุม แล้วเรามักจะมีอีกหนึ่งตัวเป็นตัว n ตัวใหญ่ เราเรียกว่าความเร็วรอบนะครับโอเมก้าเรียกว่าความเร็วเชิงมุม n เรียกว่าความเร็วรอบนะครับ ซึ่งหน่วยของความเร็วรอบนี่มักจะออกมาเป็น อาร์ พี เอ็ม R มาจากคำว่า revolution แปลว่ารอบนะครับ revolution แปลว่ารอบ P ก็มาจากคำว่า per นะครับ per M ก็คือมาจาก minute เพราะฉะนั้นน่ะที่โจทย์กำหนดมาให้ว่า หกร้อย อาร์ พี เอ็ม นี่มันก็คือ n นั่นเองนะครับ มันก็คือ n ซึ่งเปลี่ยนอะไรไม่ยากนะครับ ตัวโอเมก้านี่ถามว่าจะหายังไง เราก็บอกว่ามันคือ หกร้อย revolution หารด้วย minute อันนี้ อาร์ อี วี นะครับ แต่เนื่องจาก สอง พาย มันคือ หนึ่ง revolution สอง พาย radian นะครับ หนึ่งรอบวงกลมเนี่ยมันคือมีค่าเท่ากับสอง พาย radian พอดี แต่เราก็จะจัดเป็น หนึ่ง รอบไปด้วยนะครับ แล้วเนื่องจาก one minute นะครับ one minute one minute โทษทีเครื่องหมายคูณ และเนื่องจากนะครับ one minute เอง ก็เท่ากับ หกสิบ sec นะครับ คนที่ยังไม่คุ้นชินนะครับ ผมผมเอา หกร้อย revolution per minute ตั้ง แล้วผมก็คูณด้วย หนึ่ง เข้าไป แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง เข้าไป เพราะฉะนั้นมันเท่ากับ หกร้อย revolution per minute เหมือนเดิม เพียงแต่หน่วยมันเปลี่ยน ทำไมถึงว่าคูณได้ หนึ่ง เพราะสอง pi radian มันเท่ากับ หนึ่ง revolution หนึ่ง minute มันเท่ากับ หกสิบ sec นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะตัดกัน revolution ก็จะตัดกับ revolution นะครับ radian ไม่ตัดแต่ minute ตัวนี้ตัดกับ minute ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่สูตรหลายๆคนจึงท่องว่าโอเมก้าเท่ากันกับสองพาย n ส่วนด้วยหกสิบนะครับ หลายๆคนจึงท่องแบบนี้ แต่ผมไม่แนะนำให้ท่องนะครับ ท่องไปเดี๋ยวเราก็ลืมอยู่ดี สู้เรียนรู้วิธีเปลี่ยนหน่วยอย่างของผมน่าจะดีกว่านะครับ เราก็จะสามารถได้โอเมก้ามาในหน่วย radian per sec ในที่สุดเมื่อเราแทนค่าเข้าไป เดี๋ยวผมมองหาปากกาผมแป๊บหนึ่งโอเค เท่ากันกับอะไรก็ตามนะครับ หน่วยก็จะมาเป็น radian per sec โอเคทำยังไงครับข้อนี้ทำยังไงถึงจะรู้แรงบิด ตัว torque เนี่ยครับชัดเจนมาก torque ก็คือ torque ก็เป็นเป็นคล้ายๆตัวแรงบิด ก็คือแรงในในทิศที่อยู่ในลักษณะ rotation เพราะฉะนั้นมันก็คือมันก็จะสามารถแทนเข้าไปในสมการ summation m เราได้นะครับ ในรอบนี้นี่มันเป็นการหมุนนะครับ มีน้ำไหลเข้ามีน้ำไหลออก เราก็จะบอกว่าเออ งั้นก็ control volume เราก็เป็นรูปโดนัทก็แล้วกันนะครับ control volume เราก็เป็นรูปโดนัทคำว่าเป็นรูปโดนัทก็คืออ่าเป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูปนี้ นี่นะครับ นี่คือ control volume เราเป็นรูปโดนัท คือผมจะพยายามลากตรงนี้เข้าไปนะครับ โดยรอบ แต่ว่าผมก็รีบๆ เพราะผมไม่อยากให้วิดีโอยาวนะครับ ดังที่เคยบอกเอาไว้ว่า ผมอ่านงานวิจัยมาว่าสมาธินักศึกษาสามารถอยู่ยืนนานได้ ประมาณสัก สิบห้า นาที หลังจากนั้นสมาธิก็จะหายไปเยอะมาก ผมจึงพยายามควบคุมวิดีโอไว้ หลายๆทีที่เห็นผมพูดเร็วๆ โดยเฉพาะตอนท้ายนะครับ นั่นเพราะว่าผมไม่อยากให้วิดีโอยาวจนเกินไป อยากให้นักศึกษามีประสิทธิภาพในการเรียน ผมพูดเร็ว นักศึกษาสามารถ replay ฟังซ้ำได้เรื่อยๆ แต่ถ้าผมพูดนานนักศึกษาจะไม่อยากฟังจนจบนะครับ โอเค Control Volume ผมก็คืออยู่ภายในนี้นะครับ คราวนี้มันก็มี flow ไหลเข้า มี flow ไหลออก และมีแรงในการที่มาบิดมันด้วยนะครับ มาบิดให้มันหมุน เราก็บอกว่าเออ งั้นเราก็ใช้สมการสินะครับ ตัวสมการตัว Angular Momentum theorem เราก็จะบอกว่า summation m นะครับ summation m ย่อมเท่ากันกับ เนื่องจากมันมีการไหลเข้า สม่ำเสมอตลอดทั้งหน้านะครับ เราก็จะบอกว่ามีหนึ่งทางเข้า เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นอ่าแล้วก็มีหนึ่งทางออก เพราะมันเพราะมันออกสม่ำเสมอกัน เราก็จะได้เป็นว่าเป็นอ่า R นะครับ R ที่สองนะครับ R ที่สอง cross กันกับ V ที่สองนะครับ คูณอยู่กับ M คูณอยู่กับ ผมใช้ดินสอลบ ผมใช้ตัวนี้ลบเลยนะครับ คูณอยู่กับตัว M dot นะครับ ลบด้วย R ที่หนึ่ง cos อยู่กับ V ที่หนึ่งนะครับ M dot สมการง่ายๆนะครับ สมการง่ายๆว่าเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แล้วเราก็รู้หลาย เรารู้ทั้ง R รู้ทั้ง V M dot รู้ไหมครับ M dot ไม่รู้แต่รู้ flow rate และรู้ rho นะครับ นี่แหละครับ เราก็จะได้สมการนี้มา summation m นะครับ ย่อมเท่ากับ r สอง cos กันกับ v สอง m dot out ลบด้วย r หนึ่ง cos กันกับ v หนึ่ง m dot in แต่เมื่อมานั่งดูนะครับ เมื่อมานั่งดูว่า m นี่มันมีอะไรบ้างในที่นี้นะครับ m มีอะไรบ้างในที่นี้ที่มาทำให้จานของเราหมุนนะครับ ที่ทำให้เกิดโมเมนต์ ก็จะเห็นว่าถ้าเราไม่คิดน้ำหนักของน้ำไม่คิดน้ำหนักของ blade แรงกระทำในทิศทางการหมุนก็จะมีตัวเดียวก็คือ torque เพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับ เราก็เลยบอกว่าอ่าถ้างั้น summation m ก็เท่ากับ torque รอบจุด O ก็แล้วกัน เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ ส่วน m in m in มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็บอกว่าอ่ามันก็จะต้องมีค่าเท่ากับตัว rho av นะครับ rho av m dot นะครับย่อมมีค่าเท่ากับ rho av ในที่นี้ rho โจทย์บอกมาแล้ว v v นะครับ v เอา v สองเอา v สองมาคิดนี่มันก็จะวุ่นวายมาก เพราะฉะนั้นเอา v หมายหมายถึงเอาเวกเตอร์จริงๆมาคิดมันจะวุ่นวายมาก เอาเฉพาะเทอมที่ normal เข้าไป เทอมที่ normal เข้าไปก็คือ vn หนึ่ง คือหมายความว่ามันมี vn หนึ่ง อยู่ตลอดทั้งหน้าตัดนะครับ มันมี vn หนึ่ง ตลอดทั้งหน้าตัดตั้งฉากไปกับตัวเส้นรอบวงวงกลมนี่แหละครับ ก็จะมี vn หนึ่ง เข้ามา พวกนี้ที่ผมเขียนนี่คือ vn หนึ่ง ทั้งสิ้น พยายามจินตนาการว่ามันตั้งฉากกันกับเส้นรอบวงนะครับ และตรงนี้ก็จะมี vn สอง ด้วยนะครับ มี vn สอง ตลอดทั้งหน้าตัด เพราะมันเป็นจานนะครับ มันเป็นจานแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำพุ่ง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  น้ำเข้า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 มาอย่างต่อเนื่องนะครับนะครับ ดังนั้นนี่สมการมันเป็น rho av ใช่ไหมครับ rho av rho เรารู้ละ v เราก็ใช้ vn ส่วน a ล่ะครับ a จะเป็นเท่าไหร่ a นี่เราจะต้องเข้าใจน้ำวิ่งเข้ามาแบบนี้ แสดงว่า a นี่ก็คือต้องเป็นเส้นรอบวงคูณด้วยความสูง มันจึงจะเป็นพื้นที่ที่น้ำเข้าไปนะครับ เป็นเส้นรอบวงคูณด้วยความหนาของตัว blade นะครับ เพราะว่าเราจะต้องนึกภาพว่าน้ำนี่ เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เอารูป เอารูปแบบนี้นะครับ เอารูปแบบนี้ น้ำนี่ออกมาจากพวกตัว blade แบบนี้ B ก็คือความหนานี้ B ในรูปนี้นะครับ B ในภาพนี้ นี่คือ B B นี่ก็คือ ความหนานี้ แล้วน้ำพุ่งมาทุกทิศทุกทางนะครับ ทุกหน้าตลอดมันหมด เพราะเส้นรอบวงของมันก็คือ สอง พาย อาร์ สอง สำหรับวงนอกนะครับ สอง พาย อาร์ สอง คูณกันกับ B นี่คือพื้นที่หน้าตัดของของตัวนอกนะครับ ดังนั้นจึงอย่าแปลกใจที่ m in จึงเป็น rho vn หนึ่ง สอง pi rb โดยที่ r เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ และ m out ก็เป็น rho vn สอง คูณกับ สอง pi r สอง b ซึ่งทั้งหมดนี้เท่ากับ rho q ส่วน อาร์ สอง cos กับ วี สอง เพื่อที่จะมาแทนค่าเข้าในสมการนี้นะครับ อาร์ สอง cos กับ วี สอง ก็เหมือนที่เรียนมาตั้งแต่มปลาย หรือจะบอกว่าเรียนมาจากแคลคูลัสก็ได้นะครับ ก็คือก็จะกลายเป็นขนาดของ r คูณกับขนาดของ v คูณด้วย sin เซตานะครับ แต่เนื่องจาก อาร์ สอง v ในที่นี้ก็จะเป็น v v เมื่อเมื่อเป็น sin ตัวนี้ก็จะเป็น sin เก้าสิบ นะครับ cos กันออกมาเสร็จแล้ว v ที่จะใช้ก็จะกลายเป็น v สอง t อ่า vt นั่นแหละครับ vt คือ v สัมผัสคือ tangential นะครับ เราจึงได้มาเป็น อาร์ สอง คูณกับ vt สอง ไปในทิศทาง k นะครับ อาร์ หนึ่ง cos กับ วี หนึ่ง เราก็จะได้เป็น อาร์ หนึ่ง vt หนึ่ง ไปในทิศทาง k นะครับ k คือทิศไหน k นะครับ เวลาใช้ให้ใช้กดมือขวานะครับ ให้ใช้กดมือขวาว่ามันไปยังไงนะครับ น้ำหมุนไปอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็ได้ค่า เราก็แทนทั้งหมดนี้ลงไปในสมการนี้นะครับ พอแทนเข้าไปแล้วนะครับ จัดรูปใหม่ดีๆ แทนค่าตัวเลขลงไปนะครับ แทนค่าตัวเลขลงไปตามที่ผมบอก คำนวณได้ วี เอ็น หนึ่ง คำนวณได้ วี เอ็น สอง นะครับ ตัว วี ที นี่ วี ที หวังว่ายังคุ้นๆจากวิชาฟิสิกส์หนึ่งนะครับ วี เอ็น นี่สามารถหาได้จาก Q ส่วนด้วยสองหารด้วย area นะครับ วี เอ็น นะครับ สามารถหาได้จาก Q หารด้วย area ส่วน วี ที นี่สามารถหาได้จากโอเมก้าคูณกับ R นะครับ อันนี้ควรควรจะเรียนมาจากฟิสิกส์หนึ่งมานะครับ วี ที สามารถหาได้จากความเร็วเชิงมุมคูณด้วยตัวรัศมีนะครับ แทนค่าทั้งหมดลงไปก็จะได้ว่า torque มีค่าเท่ากับ สามหมื่นสามพัน นิวตันเมตรนะครับ สามหมื่นสามพัน นิวตันเมตร ส่วน power ก็แค่เอาโอเมก้ามาคูณกับ T ก็จะได้ สองจุดศูนย์เจ็ด เมกะวัตต์ ในที่นี้นะครับ เขาก็แปลงเมกะวัตต์ให้เป็นแรงม้าด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดร้อยสี่สิบหก วัตต์ เท่ากับ หนึ่ง แรงม้า นักศึกษาลอง search ดูนะครับ วิธี search ไม่ได้ยากอะไรเลย คุณก็บอกว่า วัตต์ to เอช พี แบบนี้นะครับ นี่ คุณก็จะได้ว่า คือทุกตัวใช่ทั้งนั้น แต่ผมอยากดูบนหน้านี้เลยที่เราเห็นเป็นตัวเลขนะครับ ไม่มีชัดๆสักอัน อ่ะ นะครับ วัตต์ to เอช พี ใช่ เจ็ดร้อยห้าสิบหกไหม เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมพูดตัวเลขอะไร <laughs> นี่แหละครับประมาณนี้อ่าเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เจ็ดร้อยสี่สิบหกนะครับเจ็ดร้อยสี่สิบหกจำได้แล้วเจ็ดร้อยสี่สิบหกนะครับ ก็มีค่าประมาณหนึ่งวัตต์นะครับมีค่าประมาณหนึ่งแรงม้านะครับ ในที่นี้เขาก็ตอบมาเป็นตัวนี้ เพราะนักศึกษาก็เห็นว่าข้อนี้เป็นข้อที่สาธิตการใช้ Angular Momentum Theorem นะครับ แล้วก็สาธิตให้ดูว่าถ้าเราอยากได้น้ำ flow rate เป็นประมาณเท่านี้ เราจะต้องใช้ปั๊มที่มีกำลังเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันเรื่องนี้อีกทีตอนเรียนบท Turbo Machinery นะครับสำหรับเรื่อง Angular Momentum Theorem เราก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ